สิขี่รถไฟเมือบ้านดอกบัดนี้ ไปอุดรข้อยก็สิขี่รถไฟเอาดอก ไปอุดรก็สิขี่รถไฟดอกต่อไปนี้ เพราะว่าเราบ่ต้องได้เสียค่ารถแพง เพราะว่าเราเฒ่าแล้ว พอยื่นบัตรให้เขาเขาก็รู้เลยว่าป้าไม่ต้องเสียเงินนะเพราะว่าแก่แล้วว่าซั้น เขาว่าเฒ่าแล้วก็ให้ขี่รถเสียแต่ค่าธรรมเนียมซื่อซื่อพี่น้อง ค่าธรรมเนียมสิบสามบาท ขี่รถ ก็บ่ต้องได้เสียเงิน คันมีผู้ใดมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแฮ่งบ่ได้เสียจักบาทเลย ค่าธรรมเนียมก็บ่ได้เสียเขาว่า เดี๋ยวข้อยสิ เขาเปิดเฮ็ดบัดนี้ข้อยสิไปเฮ็ดบัตรคนจนอีกอยู่ สิได้ขี่รถไฟฟรี บ่ต้องได้ไปขี่รถเมล์ขี่รถไฟเอา ขี่รถไฟเมือบ้านนี่บ่ได้เสียเงิน ไปบัดนี้ข้อยสิขี่รถไฟดอก แต่กี้ข้อยนึกว่าไปขึ้นแต่อยู่บางซื่อ บัดนี้แต่ข้อยถามสถานีสามเสนเขาก็เปิดให้ เขาให้ขึ้นอยู่ข้อยไปถามมื้อนั้น มื้อนั้นข้อยก็ตีตั๋วมาลงสถานีสามเสน บัดนี้ข้อยก็สิไปขี่รถสามเสนไป อั่น ลพบุรีคือเก่าหั้นล่ะ สิบ่ได้เสียเงินหลาย ประหยัดรายจ่ายเราอีกพี่น้อง ประหยัดรายจ่ายเราอีก ประหลัด ประหยัดหลายเลยล่ะ ได้เอาเงินเราไปซื้ออย่างอื่นอีก ขึ้นรถขึ้นราประหยัดเงินอีก ไปเซฟเงินไว้เราบ่มีเงิน ประหยัด ไปก็บ่แม่นน้อยเดะล่ะ ข้อยบ่ไปขี่รถยนต์ดอก ข้อยไปขี่รถไฟดอก ค่าใช้จ่ายมัน สิได้ประหยัด เซฟเจ้าของไว้ เราบ่ค่อยมีเงินมีทอง ไปถ้าไปซื้อนมให้ลูกให้หลาน อันนี้ซักผ้าห่มเด้อ ซักผ้าห่มเจ้าของบ่ได้ซักของนายดอก ซักของเจ้าของไปปั่นเครื่องเพิ่น ซักเจ้า ซักผ้าห่มเจ้าของ มื้อวานก็ซักอีกผืนหนึ่ง มื้อนี้ก็ซักอีกผืนหนึ่ง สามมื้อซักสามผืน ซักมื้อละผืนพี่น้อง ผู้เดียวห่มผ้าอยู่สามผืน ซักมื้อละผืน บ่ได้บัตรคนจนนำเพิ่นดอก บ่ได้ไปเฮ็ดเลย บ่ได้เงินหมื่นนำเขาเจ้า คันได้ไปเฮ็ดก็สิได้อยู่ หมู่ได้อยู่ หมู่ได้เงินหมื่นอยู่ ธนากรได้เงินหมื่นอยู่ แต่ว่าผู้ข้าบ่ได้นำเขา บ่ได้ไปเฮ็ดบัตร แต่ว่าเฮ็ดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ อั่น โอ้ บ่แม่นบัตร อั่น แอปทางรัฐ บ่แม่นบัตรสวัสดิการ ลืมเว้าผิด ขอโทษเด้อพี่น้อง เว้าของสาว อั่นเฮ็ดแอปทางรัฐอยู่ แต่ว่าเห็นรัฐบาลว่าสิแจกอยู่ จักสิแจกยามใด ยามใดก็ได้จั่งค่อยว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นตาได้อยู่ดอก เขาเจ้าว่าไปฟังข่าวคุมื้อคุมื้อเขาเจ้าว่าสิให้ ก็ไปเข้าแอปทางรัฐแล้วล่ะ แอปทางรัฐไว้ตั้งแต่มื้อเขาประกาศทีแรกทีแรก เขาประกาศทีแรกพู้นฟ้าวเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเฮ็ดปานใดก็ยังไป อั่น เขียน อั่น ยังไปกด อั่น เลข อั่น เลข อั่น อั่น บัตรประจำตัวประชาชนเจ้าของผิดอยู่ เลยเอาไปแก้อยู่ธนาคาร ไปกดผิดกดจั่งพอเขาตรวจสอบแล้วเขาว่าบ่ตรงกับ อั่น บ้านเลขที่พะนะ อ้าว บัดไปตรวจสอบอยู่ธนาคารจั่งค่อยว่าป้าเจ้าคลิก อั่น อั่น เจ้า อั่น เฮ็ดเลขหมายเลข อั่น บัตรเจ้าผิดตั่วพะนะ ซะพอว่าแหล้วว่าซั้นดอกว่า บัดจั่งค่อยไปเฮ็ดอยู่กับธนาคาร ธกส. จั่งค่อยแล้ว ไปสแกนหน้าสแกนตาจั่งค่อยผ่านไปเฮ็ดอยู่ ธกส. บัด มาคุมเฮ็ดเอาเอง อั่น ที่แรกก็ทรงคือจั่งผ่านดีอยู่ บัดเขาตรวจสอบแล้วเขาว่าไม่ตรงกับปก บ่ บ่ตรงกับ อั่น อันนั้นพะนะ บ่ตรงกับ อั่น ทะเบียนบ้าน บ่ตรงกับอิหยังเขาว่า ก็เลย เอ้า คือบ่ตรง เฮ็ดแก้ไขยามใดก็ว่าแต่บ่ตรงบ่ตรง ยังบ่รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดเจ้าของผิดอยู่ ก็เลยไป อั่น อั่น ธนาคาร ธนาคารเขาเฮ็ดให้จั่งค่อยแล้ว อันนี้ก็รออยู่ขั้นตอนที่สามตอนนี้ รออยู่พู้นล่ะยามอันใด อั่น เขาตรวจสอบอีกบัดรุนพู้นน่ะเขา เป็นตาสิได้เงินนำเขาอยู่ดอกติเบิ่งทรง ได้เงินได้ทองมาใช้อยู่ติ หวัดดีค่ะ